สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวกันง่ายๆเลยนะครับ เป็น Benz C220 ครับผม สีเขียวมรกต ปี 97 นะครับ พร้อมทะเบียน 5055 ประเด็นคือไปถ่ายดีๆไม่ได้เพราะว่าบ้านผม <laughs> น้ำมันท่วมครับ เลยขออนุญาตลองลงขายแบบนี้ก่อน ครับ สภาพบอดี้สวยเดิมครับผม ยางใหม่ ฟิล์มใหม่ ภาษีเต็ม 66 ประกันชั้น 3 บวก สอนประตูอยู่ครบครับ ทุกบาน เบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ แก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ เครื่อง M111 ครับ สีสันสวยฮะ ท้ายเดิม แบตใหม่ครับ 3,900 บาท 100 แอมป์ครับผม ลองดูสภาพนะครับ ขออนุญาตที่ไม่ได้ไปถ่ายดีๆครับ ผมไม่อยากเอารถออกไปจมน้ำ เดิมหมดครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลยฮะอันนี้ เย็นฉ่ำมาก แก๊ส LPG ลงเล่มนะครับผม เดินทางไกลสบายครับ เมื่อวานก็ไปพัทยาบางแสนมา สอนประตูอยู่ครบครับ เห็นไหมฮะ เริ่มมืดแล้ว6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวผมไปลองสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องครับ เปิดแอร์ครับห้องเครื่องก็เพจเดิมหน้าเดิมครับผม ไม่มีชนหนัก แก๊สใช้ได้น้ำมันใช้ได้2ระบบครับผม เครื่องนิ่งดีฮะ แต่ให้ดีควรพวกเป็นล้างพวกปีกผีเสื้ออะไรหน่อยครับเพราะว่ารถใช้แก๊สมา 270,000 โลแล้วครับตอนนี้ไมล์ 270,000 ครับ ควรจะไปเคลียร์ไปล้างระบบหน่อยผมขายตามสภาพแต่วิ่งทางไกลได้ครับรับรอง แอร์นี่เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างนี่เต็มร้อยเลยครับ แอร์เย็นมากครับเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลยทีเดียวเชียว เลขไมล์ก็อยู่ 270,000 ครับผม ความร้อนปกติหม้อน้ำใหม่เดี๋ยวผมให้ดูบิล แล้วก็พวกประกันเอกสารภาษีอะไรครบหมด